คนสำคัญของอุ๋มอาภาศิริค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าอยู่ในวงการมานานแล้วละค่ะ บรรดาเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งหลายเนี่ยก็ มากมายกันเลยทีเดียว แต่ว่าไม่สามารถมาสกัดดาวรุ่งคนนี้ได้ละค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวเองนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดจริงๆล่ะค่ะ แล้วก็ต่างคนต่างต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเธอคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณภาพอย่างมากมาย รวมไปถึงสาวริชชี่เป็นนางเอกดีกรีนักกีฬาแบดมินตันระดับชาติเองเนี่ยเจอมาหนักไม่น้อยนะคะ หลายคนเองยังไม่ทราบว่ากำลังใจสำคัญในวงการบันเทิงที่ยิ่งใหญ่มากๆ นอกจากคุณแม่ของริชชี่ที่อยู่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ก็คือนักแสดงนางแบบรุ่นใหญ่อย่างพี่อุ๋มอาภาศิริที่คอยช่วยอบรม ช่วยสอนแนะนำริชชี่ตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการ ซึ่งเป็นเรื่องห่างไกลจากชีวิตของเธอในตอนนั้นมากๆ เพราะว่าเธอคุ้นเคยแต่กับวงการกีฬามาตลอด ก่อนหน้ามานี้เนี่ยริชชี่ได้เผยคลิปที่อุ๋มเองที่เป็นคนนับถือมากๆ แล้วก็คุณแม่ถือได้ว่าเป็นคุณแม่ในวงการ ริชชี่เรียกได้ว่าหม่ามีในวันแรกที่เธอบอกว่าเธอขยันซ้อมบท ซ้อมเรื่อยๆติดต่อกันหลายวันหลังจากนั้นเกิดดราม่าเรื่องอุ๋มอาภาศิริก็เป็นกำลังใจให้และเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆ แสดงความห่วงใยราวกับเป็นแม่แท้ๆ จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ